สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องนะครับผม เป็น หูฟังยี่ห้ออะไรวะ Plextone G800 นะครับซื้อจาก Shopee ในราคา 399 บาทนะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยนะครับผม นี่ออกมาแล้ว ก็ห่อมาอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้แกะกันในรถนะครับผมแกะกันสดๆเพิ่งได้มาไม่นานนะครับเดี๋ยวมาดูกล่องก่อนกล่องก็ สภาพอย่างนี้นะครับ นี่นะครับยี่ห้อ Plextone G800 นะครับเป็นหูฟังเกมมิ่งนะครับผมนี่ครับหลังกล่อง โอเคเรามาดูข้างใน นี่ข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วข้างในก็มาอย่างนี้เลยนะครับ มีสายอะไรให้เต็มไปหมดเลยอันนี้มีคู่มือนะครับผม มีคู่มือให้มาด้วยนะครับแต่ก็อ่านหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะครับคู่มือ ใหญ่โตมโหฬาร โอเคนะครับอันนี้ก็ มีสายแปลงมาให้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครใช้ในคอมพิวเตอร์นะครับผม ก็จะใช้เป็นสายแปลงแต่อันนี้ผมซื้อมาใช้กับโทรศัพท์นะครับไม่ต้องใช้สายแปลงนะครับก็เสียบกับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ หูฟังก็จะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ฝ่ามือของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้มี ตัวไมโครโฟนด้วยนะครับ ก็ ขึ้นลงได้ ดัดได้นิดหน่อยนะครับผมตรงนี้นะครับ ส่วนเสียงเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลองดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ตัวหูฟังนี่ก็ใหญ่ๆนะดูแล้วก็ใหญ่กว่าที่คิดนะทีแรกคิดว่ามันอาจจะไม่ใหญ่ประมาณนี้นะแต่นี่มันก็ใหญ่ อยู่เหมือนกันนะครับ ถือว่าใหญ่เลยแหละ ตัวข้างๆนี้ก็สกรีน มาแบบธรรมดาธรรมดานะครับเรียบๆง่ายๆไม่มีไฟ RGB นะครับผม อันนี้หูฟังเอ้ยไม่ใช่หูฟัง อันนี้ตัวไมโครโฟนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะแข็งๆนะครับเป็นผ้าธรรมดารองไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะ เลื่อนได้นะครับผม นี่นะครับ แบบขนาด ไซส์หัวแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับก็เลื่อนได้นะครับ ก็ไม่ถือว่ามาตรฐานนะครับก็แก๊กก็แก๊กนิดหน่อยเดี๋ยวต้องลองเสียงอีกทีนะครับว่าเสียงออกใช้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมจะซื้อมาเล่น PUBG นะครับแล้วก็ จะลองหัด stream เล่นๆไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันอีกทีนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราจะมาเป็นไก่กัน
I need a weapon.
โอ้ยหน่วยส่วนกูเป็นหยังล่ะ เล่นกายโดดขึ้นสั้นตีเสียมัน มันเกือบจะเท่อยู่แล้วเมื่อกี้
เกือบได้ตีหนึงเนาะ
เออ มอดเกือบจะเท่เลยแม่งเล่นกายอยู่นี่นะ
โมเมนต์เฮานี่
สวัสดีคนมาแล้วก็ไป
กี่วันคืนจะผ่านไป หมดแล้วทั้งหมดก็ได้ กี่สิบปีจะผ่านมา เขาก็ยังเหมือนเดิม
แม่งเล่นกายเสยโอ้
แค่อยุช็อตนี่มันบ่ได้สัมพันธ์กับเราเอาเลยเฉยๆนะบ่มีคอมเมนต์นะ มันสัมพันธ์กับตัว
ตีหนึ่ง ตีหนึ่งตีหนึ่ง
โอเค
ตายมือ
โอเคมันลงซ้ายเขาลงขวา
เดี๋ยวลงปูนดูสิ
อืม
เปิดกับ
แล้วก็ลบยาแม่งเลยบ้า
เฮ้ยบัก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 
ว่ากูย่านมึงสันตียัดมึงเลย แม่นหยังสามคนไปฟาร์มหม้องเดียว โอ้ยมึงเล่นบ่เป็นก็บ่เป็นโพดอันนี้
อย่าว่าจั่งซั้นข้อยก็มาคือกัน แต่มันบ่มีปืนดีเลย
สามคนฟาร์ม อ้าวเสียใจด้วยนะครับ โอ้โหมันดึกใครวะ
นั่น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  หยอดเติมนึงอยู่เมื่อกี้นี่
เกินไป
3 เม็ด น่าจะ
เกินไปตะโตเอ้ากูก็ได้คือกัน
2 เม็ดน่าจะรู้ ก็มีสโคปนะล่วงเมื่อกี้นี่
น็อกหนึ่งจ้า
สวยบังสวยสวยสวย อย่าล่วงไหลเปลี่ยนสโคปอยู่ ใจเย็น โอ้เจ็บจีบปะเนี่ยวะ เอาผมเป็นมันผมไปซน
อุ้ยหาขวงอุ้ย
คือปล่อยมันโลด
มันไปสุด ใครอ่ะใครล่วง ใครล่วงอ่ะ
โอ้กำลังสิยิงเลยนี่
อ้าว ใครล่วงอ่ะ
โอ้โห เอามันดู นี่
Marked a location.
โอ้เลือดฟงดงนะวันนี้เอามันเพื่อนได้บ่วะ
เอามึงคือบ่ไปสู้เพื่อนบักมอดมึงเห็นอยู่บ่เพื่อนล้มอยู่ไสนั่น
Marked a location.
โอ้ตายเบิดนี่แล้วเบิ่งส่งระเบิดมาแล้ว ว่าแล้ว
ไปพอแล้ว
มาแล้วหนูมาแล้ว